อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจกันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สวัสดีครับเด็กๆอ่าในคลิปนี้นะครับผมเป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับการฝึกร้องเพลงหมั่นคอยดูแลรักษาดวงใจนะครับผมอ่าในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาฝึกร้องเพลงนี้กันในท่อน B นะครับผมอ่าโดยท่อนนี้นะครับมาสเตอร์ได้ทำการเปลี่ยนคีย์ของเพลงนะครับผมจากเดิมเป็นคีย์ C เนาะในเพลงนี้ก็จะกลายมาเป็นคีย์ A นะครับอ่าให้เด็กๆได้ร้องง่ายขึ้นนะครับผม ต่อไปนะครับเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปฝึกร้องท่อน B นะครับอ่าพร้อมแล้วไปกันเลยครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในท่อนที่หนึ่งกันนะครับผมอ่าในท่อนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเด็กๆพูดตามมาสเตอร์เหมือนเดิมนะครับพูดตามก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยร้องตามพร้อมกับเสียงของเปียโนนะครับผมคราวนี้เรามาดูท่อนที่หนึ่งกันครับท่อนที่หนึ่งนะครับพูดพูดตามก่อนนะครับอาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่ พร้อมนะครับพร้อมกับเสียงเปียโน สาม สี่ อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่ ได้นะครับเด็กๆอ่าต่อไปนะครับเด็กๆท่อนที่สองนะครับผมเด็กๆพูดตามเหมือนเดิมนะครับเกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกันอ่าต่อไปร้องพร้อมเสียงเปียโนนะครับพร้อมกัน สาม สี่ เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน อ่าได้ไหมครับเด็กๆอ่ะต่อไปนะครับเด็กๆท่อนต่อไปท่อนที่สามนะครับพูดตามเหมือนเดิมนะครับ แต่เรายังมีใจกันไว้ไม่หวาดหวั่น พร้อมนะครับพร้อมกับเสียงเปียโนนะครับเตรียม สาม สี่ แต่เรายังมีใจกันไว้ไม่ห หวาดหวั่น ได้นะครับเด็กๆอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันในท่อนที่สี่นะครับอ่าท่อนที่สี่พูดตามก่อนนะครับ จะไม่เหลือดวงใจ ที่คิดเผื่อใคร พร้อมนะครับเสียงเปียโนเตรียม สามสี่ จะไม่เหลือดวงใจที่คิดเผื่อใคร อ่ะต่อไปนะครับเด็กๆเราได้ฝึกร้องท่อน B กันครบแล้วทั้งสี่ท่อนนะครับผมจากนั้นเราเอาทั้งหมดเลย ที่ เรียนในคลิปนี้นะครับมารวมกันนะครับเดี๋ยวเราร้องไปพร้อมกับมาสเตอร์เลยนะครับผม พร้อมนะครับ มาเลย สามสี่ อาจจะมีบางคราวเราพบ ใครใหม่เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร นะครับมาสเตอร์หวังว่าเด็กๆคงจะ ร้องได้นะครับผม ถ้าเด็กๆคนไหนฝึก ร้องแล้วร้องได้นะครับอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้มาสเตอร์ดูกันบ้างนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ